ดราม่าสนั่น ครูอี๊ดผู้จัดการช่องดัง ร่ำไห้โต้นางเอกจูน เคยรักมาก ทำร้ายถึงขั้นนี้ ซัดกันนัวดราม่าดังครับ นางเอกบุกแจ้งความผู้จัดละคร แน็กชาลีร่วมหนุน ครูอี๊ดออกมาโต้แล้วครับ พร้อมร่ำไห้ รับไม่ได้ เป็นครูการแสดงมากกว่า สิบ ปี ไม่เคยโดนทำร้ายขนาดนี้ จากคนที่รักเหมือนน้องสาว หลังนางเอกปิดป่าหลอนอย่างจูน นาตาชามณีสุวรรณนะครับ เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้จัดละครช่องดัง อย่างครูอี๊ด ธัญวลัย เผ่าจินดา เบี้ยวเงินไม่ยอมจ่ายค่าตัว ขณะที่หนุ่มแน็กชาลีก็โดนด้วย บอกเหมือนถูกหลอกไปถ่ายละครทั้งวัน แต่ได้ค่าตัวแค่ สองหมื่น พร้อมเดือดเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่านับถือ และไม่ขอร่วมงานด้วย พร้อมเป็นกำลังใจให้จูนลุยฟ้องร้องเต็มที่ โดยนางเอกปิดป่าหลอน เข้าแจ้งความว่าถูกผู้จัดละครนามสกุลชื่อดัง เบี้ยวไม่ยอมจ่ายค่าตัว หลังจากที่เจ้าตัวไปเล่นละครเด็ก ละครนิทานเด็กดีให้จนละครออกอากาศไปแล้วนั้น แต่ผ่านมาหลายเดือนก็ยังไม่ได้รับค่าตัว ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาท นานกว่า เก้า เดือน และมีนักแสดงอีกกว่า สิบ ชีวิตที่ตกเป็นผู้เสียหายด้วย ล่าสุดคู่กรณีอย่างครูอี๊ด ธัญวลัยนะครับ ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ครับว่า อยากออกมาปกป้องตัวเอง และปกป้องชื่อเสียง ในเมื่อมีคนหนึ่งที่ออกมาทำลายชื่อเสียงเรา รับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ ในฐานะที่เราเป็นเหมือนครูคนหนึ่งในการแสดง ทำงานมากกว่า สิบ ปี ไม่เคยโดนทำร้ายถึงขั้นขนาดนี้ จากคนที่เรารักเขาเหมือนน้องสาว คอยป้อนงานการแสดงให้ แต่เขากลับมาดิสเครดิต เคยรักกันสนิทกันช่วงหนึ่ง เลยชวนน้องไปเล่น แต่บอกว่าพี่ไม่มีงบให้ สปอนเซอร์เข้าเมื่อไหร่จะเอาเท่าไหร่ให้ว่ามา พี่รักใครแล้วรักจริง พี่ชูน้องตลอด คุณจะบอกไม่เคยสนิทกับพี่ พี่มีหลักฐานทั้งหมด คนในวงการก็เห็น คุณจะบอกว่าไปค่าตัวฟรีตลอด คุณพูดได้ยังไง ครูอี๊ดเผยทั้งน้ำตาครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ